สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูแจนทุกๆคนค่ะ กลับมาอีกครั้งในวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆคะวันนี้ค่ะ เรามีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำวันนี้เราไม่ต้องเรียนสระ วันนี้เราไม่ต้องเรียนตัวเลข แต่เอ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะ ตะเรงวันนี้เราจะเรียนเรื่องฤดูกาลค่ะเด็กๆคะเด็กๆสงสัยอีกอืมครูแจนขา ฤดูกาลคืออะไรคะ อ่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบเกี่ยวกับฤดูกาลกันเลยค่ะ เด็กๆคะฤดูกาลก็คือซีซั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละ ในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะคะ นั่นก็คือเช่นตอนนี้เป็นฤดูร้อนใช่ไหมคะฤดูร้อนก็คืออากาศก็จะร้อนฤดูกาลก็คือช่วงที่อากาศในแต่ละเดือนนั้นน่ะเป็นอย่างไรนั่นเอง ทีนี้ค่ะเด็กๆคะ ครูแจนจะเล่าให้เด็กๆฟังว่าฤดูกาลในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่ฤดูกาลค่ะ ฤดูกาลในประเทศไทยมีทั้งหมดสามฤดูค่ะ เด็กๆพูดตามสิคะสามฤดูค่ะ ฤดูกาลในประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ฤดูนะ สามฤดูถูกต้องค่ะ ฤดูกาลในประเทศไทยมีทั้งหมดสามฤดู ซึ่งทั้งสามฤดูเนี้ยวันนี้ที่ครูแจนจะพาเด็กๆไปรู้จักเนี่ยก็คือมีการแต่งกายในฤดูต่างๆที่แตกต่างกันไปค่ะ เดี๋ยวครูแจนขอพูดถึงสามฤดูที่เรามีในประเทศไทยก่อนค่ะสามฤดูได้แก่ฤดู ร้อน ฤดูหนาว และฤดูฝนค่ะ ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ทั้งสามฤดูนี้ค่ะเด็กๆคะจะมีการแต่งกายที่แตกต่างกันไป แต่เอ๊ะเราแต่งกายแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเริ่มจากฤดูแรกค่ะ ฤดูนี้ค่ะ ฤดูหนาวค่ะ ในฤดูหนาวค่ะเด็กๆคะก็จะมีความเย็นมากกว่าทุกๆฤดู ร่างกายของเราเนี่ยก็จะรู้สึก <laughs> หนาว ดังนั้นเสื้อผ้าที่เราใส่ในฤดูหนาว ก็ควรจะเป็นเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ถ้าหนาวมากเราก็จะใส่ผ้าพันคอ ถุงมือใส่หมวก อะไรก็ว่าไป บางที่เนี่ยมีหิมะตกต้องใส่เสื้อหนาๆเลย แต่ในประเทศไทยเรามีหิมะตกไหมคะ ไม่มีค่ะ ดังนั้นเราก็ใส่เสื้อแขนยาว ถ้าเกิดว่าหนาวมากก็ใส่เสื้อที่หนาขึ้นมาหน่อย นี่ค่ะ คือการแต่งกายในฤดูหนาวตามภาพนี้เลยค่ะ ฤดูถัดไปค่ะเด็กๆคะฤดูที่สองค่ะ นั่นก็คือฤดูร้อน ซึ่งฤดูนี้จะยาวนานกว่าทุกๆฤดูค่ะ ฤดูนี้ค่ะเด็กๆคะก็บอกอยู่แล้วว่าร้อน hot season เพราะฉะนั้นฤดูนี้เด็กๆทราบไหมคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกร้อนมากๆอ่า ดังนั้นเราก็จะใส่เสื้อผ้าที่แบบ ถ้าเกิดว่าเป็นฤดูร้อนเราก็ถ้าเกิดอยู่บ้าน เราก็จะใส่เสื้อแขนกุดหรือเสื้ออะไรกางเกงขาสั้นที่เรารู้สึกสบายที่ลมเข้าผ่านเราได้ นี่คือการแต่งกายแบบฤดูร้อนค่ะ และฤดูสุดท้ายค่ะ ก็คือฤดูฝน ฤดูฝนฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาใช่ไหมฤดูฝนแน่นอนว่าถ้าฝนตกเราก็จะเปียก ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีเสื้อผ้าหรือชุดที่ไว้ป้องกันฝน นั่นก็คือทาดัน ชุดคลุมฝนนั่นเองค่ะ ชุดกันฝนไม่ใช่ชุดคลุมฝน ชุดกันฝนเตา ชุดกันฝน เสื้อกันฝน ร่ม หรือบางคนเนี่ยต้องใส่รองเท้าบูทด้วย เพราะว่าไปเดินย่ำน้ำแบบนี้เลยค่ะ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆรู้จักชุดต่างๆในฤดูต่างๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ กิจกรรมของเราเราจะทำเจ้าตัวนี้กัน ติ๊ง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 พี่หมีเปลี่ยนชุดค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมพี่หมีเปลี่ยนชุดนั้น เด็กๆคะเดี๋ยวครูแจนพาเด็กๆไปฟังเพลงฤดูกาลก่อนเลยค่ะ แล้วกลับไปทำพี่หมีเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ ไปฟังเพลงเลยค่ะ ไปกันเลย เด็กๆทำท่าตามในการ์ตูนได้เลยนะคะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆ ได้ฟังเพลงเกี่ยวกับฤดูกาลไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ไปใน part กิจกรรมของเราวันนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมของเราค่ะเด็กๆ จะได้แบบฝึกหัดใบนี้ค่ะ อ่าที่แบบฝึกหัดใบนี้เด็กๆ มันมีสองใบนะ เด็กๆ งง อุ้ยครูแจนอะไรเนี่ย อยู่ดีๆ ก็มีตุ๊กตาหมี แล้วก็มีอย่างอื่นมาแค่นั้นเอง วันนี้ง่ายมาก เพราะว่าครูแจนจะให้เด็กๆทำเจ้าตุ๊กตาหมีเปลี่ยนชุด เด็กๆคะหน้าที่ของเด็กๆ เนี่ยง่ายมากๆเลยก็คือแค่ระบายสีชุดของพี่หมีให้สวยงาม โดยชุดที่ครูแจนให้ไว้อะค่ะจะมีเป็นชุดหน้าร้อน หน้าฝน แล้วก็หน้าหนาวใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลย จากนั้นเนี่ยคุณครูแจนฝากคุณพ่อคุณแม่นิดนึงค่ะ คุณครูแจนให้ข้อความไว้ว่าขอความกรุณาคุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้เด็กๆหน่อย พอตัดแล้วจะเป็นออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือที่ครูแจนตัดออกมานะ นี่ชุดก็จะเป็นอย่างนี้เด็กๆเหลือหัวด้านบนไว้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ชุดให้พี่หมีค่ะ วิธีการใส่เด็กๆก็แค่เอาใส่เข้าไปด้านหลังแบบนี้ อ่า แล้วก็ปึ๊บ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 ตึ้ง พี่หมีชุดที่หนึ่ง พี่หมีใส่ชุดหน้าอะไรนะ ครูแจนไม่รู้เหมือนกัน ครูแจนก็เลยจะให้เด็กๆค่ะ วันนี้กิจกรรมของเราคือให้เด็กๆเนี่ยเล่นเปลี่ยนชุดตุ๊กตาตัวนี้ แต่ว่าครูแจนขอการบ้านเป็นให้เด็กๆค่ะ ถ่ายวิดีโอตอนที่เด็กๆเนี่ยเปลี่ยนชุดตุ๊กตา เมื่อเด็กๆเปลี่ยนแล้ว สมมุติตอนนี้ครูแจนเป็นเด็กๆปึ๊บ ฮัลโหลจีจี้มาแล้วจ้า อ่า เค ทู ค่ะ วันนี้จีจี้เปลี่ยนชุด อันนี้คือชุดหน้าร้อนค่ะ เดี๋ยวจีจี้เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะคะปึ๊บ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 อืมจีจี้ใส่ชุดนี้ นี่จีจี้ก็ใส่ไปด้านหลังเลยค่ะ แล้วจีจี้ก็บอกว่าอ๋ออันนี้คือชุดกันฝนของจีจี้ค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะแบบนี้ เด็กๆถ่ายวิดีโอให้ครบทุกชุดเลยนะคะ แล้วก็ส่งให้ครูแจนทางช่อง Activity ใน Seesaw นะคะ ครูแจนรอดูวิดีโอน่ารักน่ารักของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย